สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ รายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์มีความแตกต่างกันอย่างไร ให้นักเรียนตั้งใจฟังและพิจารณาถึงความแตกต่างไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะคำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปสระอะ เวลาที่เราอ่านนะคะ ให้เราอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า มะระ ประตู กะปิ มะลิ มะนาว ซึ่งคำที่ครูยกตัวอย่างนะคะ จะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงทุกคำ หลักการจำง่ายๆนะคะ คือ ถ้าคำใดที่ปรากฏรูปสระอะในคำ แสดงว่าคำเหล่านั้นเป็นคำประวิสรรชนีย์ค่ะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ไม่มีรูปสระอะ แต่เวลาที่เราอ่าน เราจะอ่านออกเสียงอะ และอ่านออกเสียงอะ แค่กึ่งเสียงเท่านั้นค่ะนักเรียน ตัวอย่างเช่นคำว่า ขนม ถนน สบาย วิทยุ ตุ๊กตา คำเหล่านี้จะอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง หรือเวลาที่นักเรียนอ่าน ให้นักเรียนเปล่งเสียงอะออกมาแค่นิดเดียวค่ะ หลักการจำคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ง่ายๆ คือคำที่อ่านออกเสียงอะ แต่เวลาที่เราเขียนจะไม่ปรากฏรูปสระอะในคำคำนั้นค่ะ เราได้เรียนรู้ถึงข้อแตกต่างระหว่างคำประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันไปแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อ และทำความเข้าใจในส่วนของคำที่ประวิสรรชนีย์กันอีกครั้งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างที่คุณครูได้อธิบายไปในช่วงต้นคลิปวิดีโอนะคะว่าคำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีรูปสระอะ เวลาที่เราอ่านเราจะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ ซึ่งหลักการจำคำประวิสรรชนีย์คือให้นักเรียนสังเกตดูว่าคำใดที่ปรากฏรูปสระอะเวลาที่เราเขียนคำคำนั้นจะเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า มะนาว ประตู กระเป๋า ทั้งสามคำนี้นะคะ ครูจะอ่านเน้นหนักที่เสียงสระอะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า มะนาว ประตู และคำว่า กระเป๋า ในการอ่านเราจะต้องอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง และทั้งสามคำนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ นักเรียนจะสังเกตสระอะในคำใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นสระอะในคำ ดังนั้นทั้งสามคำนี้นะคะ จึงพิจารณาได้ว่าเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์นั่นเองค่ะ เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำที่ประวิสรรชนีย์กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กะทิ กะปิ กระเทียม กระทะ กระป๋อง กระจก กระทง กระถาง มะยม ตะไคร้ มะกรูด คะน้า มะระ มะละกอ กระดาษ ตะหลิว ตะกร้อ ตะกร้า จากตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์ที่ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูในวันนี้ จะเห็นได้ว่าทุกคำปรากฏรูปสระอะทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนอ่านคำที่ปรากฏรูปสระอะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงอะให้เต็มเสียงในทุกครั้งที่อ่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน คำที่ประวิสรรชนีย์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ งั้นต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันต่อเลยค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่ไม่มีรูปสระอะ แต่เวลาที่เราอ่านเราจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง ซึ่งหลักการจำคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือให้นักเรียนสังเกตดูว่าคำใดที่อ่านออกเสียงอะ แต่เวลาที่เขียนจะไม่ปรากฏรูปสระอะในคำ คำคำนั้นจะเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ขนม วิทยุ ตุ๊กตา ทั้งสามคำนี้นักเรียนสังเกตเห็นสระอะในคำไหมคะ สังเกตเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นสระอะในคำใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเวลาที่เราอ่านให้เราอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง หรือให้นักเรียนอ่านออกเสียงอะเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งหลักการอ่านคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ที่ถูกต้องคือ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ขนม ขนม เราจะออกเสียงอะแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงคำนี้ว่า ขนม ขนม ถ้านักเรียนอ่านออกเสียงคำว่า ขนม ถ้านักเรียนอ่านออกเสียงแบบนี้ แสดงว่านักเรียนอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าในการอ่านคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้นักเรียนอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง หรือให้นักเรียนอ่านออกเสียงอะเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง แล้วก็ให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ถนน จราจร โทรทัศน์ โทรศัพท์ ตั๊กแตน สมุด ขมิ้น และคำว่าฉลามค่ะ จากตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูในวันนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกคำจะออกเสียงอะ แต่ไม่ปรากฏรูปสระอะในคำนะคะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนอ่านคำที่ไม่ปรากฏรูปสระอะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง หรือเปล่งเสียงอะออกมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ เพื่อจะทำให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้น และสามารถอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ได้ถูกต้องค่ะ หากนักเรียนเกิดข้อสงสัยในเนื้อหาที่เรียนในวันนี้ นักเรียนสามารถทักมาสอบถามครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ คำชี้แจงคือ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์ค่ะ และให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำที่เป็นคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างการตอบให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ซึ่งจำนวนข้อนะคะของการบ้านในวันนี้มีทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ขโมย ข้อที่สอง มะยม ข้อที่สาม สะดุด ข้อที่สี่ ชบา ข้อที่ห้า สวาย ข้อที่หก กระดุม ข้อที่เจ็ด ตลาด ข้อที่แปด ระบาย ข้อที่เก้า โหระพา และข้อที่สิบ ชนิด หากนักเรียนคิดว่าคำใดเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าคำได้เลยค่ะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าคำใดเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทหรือว่าเครื่องหมายผิดหน้าคำได้เลยนะคะ สำหรับช่องทางการส่งงานหรือการบ้านต่างๆของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ชั้นป สามทับหนึ่ง และป สามทับสอง นะคะ ส่งงานที่คุณครูฝน โดยคุณครูฝนจะนัดส่งสมุดนะคะ ซึ่งจะแจ้งวันเวลาให้ทราบภายหลังนะคะ ชั้นป สามทับสาม และป สามทับสี่ ให้ส่งงานทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูกันค่ะ และชั้นป สามทับห้า คุณครูดาจะแจ้งวันเวลาให้ทราบในการนัดส่งสมุดนะคะ